สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพทุกท่าน หลังจากที่เขาได้ ปลดล็อกการปลูกใบกระท่อมนะครับ ปลดล็อกการปลูกใบกระท่อม ก็ปรากฏว่าขณะนี้ประชาชนทั่วประเทศเขาก็ เริ่มปลูกกันแล้วนะครับบางคนปลูกกันเป็นไร่ๆเลยนะบางคนก็ปลูกไว้ที่บ้านต้นสองต้นไว้ทานนะครับไว้กินแก้ อะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้ก็มาดูนะปลูกหนึ่งที่บ้านปลูกไว้หนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้น แล้วเดี๋ยวจะได้มาอีกต้นหนึ่งครับมันเป็นสองต้นนะครับปลูกไว้ กินแก้ บรรเทาปวดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่นิยมของคนไทยมากนะครับใบกระท่อมนะครับ สำหรับกระท่อมพันธุ์ไทยนี่มันจะมีอยู่ 2-3 พันนะครับ พันธุ์ไหนที่ใช่สำหรับคุณก็ต้องคัดเลือกเอานะครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับพันธุ์ก้านแดงที่ผม ปลูกอยู่นี้นะคือเป็นพันธุ์ที่ ใช้สำหรับบรรเทาปวดนะครับทำให้หลับสบายแล้วก็คลายวิตกกังวลนะครับอันนี้นะครับ นี่คือต้นใบกระท่อมแบบ ก้านแดงนะครับก้านแดง ส่วนพันธุ์ก้านเขียวนี่ เขาเรียกว่าพันธุ์แตงกวานะครับ เขาเรียกว่าจะใช้สำหรับการเพิ่มพลังงานแล้วก็สู้แดด และความเคลิบเคลิ้มไอ้พันธุ์นี้เราจะเห็นว่าคนไทยนี่นะครับจะใช้กันมากนะครับเวลาทำงานก็จะใช้พันธุ์ก้านเขียวกินกันนะครับกินกันนะครับกินกันเยอะนะครับ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์หาง ทั้งก้างแดงนะครับก็เรียก คลายใช้สำหรับผ่อนคลาย แก้ปวดรุนแรงแล้วก็ลด เครียดคลายกังวลนะครับ คือสามพันธุ์นี้ใบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างใบพันธุ์ก้านแดงนี้เราจะเห็นนะครับใบมันจะออกยาวๆเลยนะยาวๆเล็กๆใบจะยาวนะครับใบจะยาว นะครับอันนี้มันยังไม่ใหญ่นะครับเราไม่รู้ว่าพอมันโตแล้วจะขนาดไหนก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งก็ มันก็คล้ายๆกันแต่ว่าหัวมันจะมนหน่อยนึงนะครับหัวมันจะมนนิดนึงอีกพันธุ์ก้านเขียวนะครับ ส่วนพันธุ์ก้านหางก้างแดงนี้ หางแดงนี่นะครับมันจะเป็นพันธุ์ที่หัวจะไม่แหลมนะครับ หัวมันจะไม่แหลมปลายใบนะครับมันจะมนๆนะครับ ก็ เราใครที่ปลูกไว้แล้วก็ได้ บ้านบางบ้านที่ปลูกไว้แล้วก็คงจะรู้นะครับ ก็คงปลูกไว้ดูนะครับปลูกไว้ดูไว้ทาน นะครับ เพียงต้นสองต้นเราไม่ได้ปลูกไว้ขายนะครับเราไม่ได้ปลูกไว้ขาย ส่วนคนที่จะปลูกเป็นอาชีพนะครับ จะปลูกเป็นอาชีพเพื่อจำหน่ายหรือเอาไปขายนะครับตามโรงงานเพื่อไว้สำหรับ ป้อนโรงงานทำยา ทำยา ป้องกันโรคต่างๆ ก็ท่านก็ต้องสามารถที่จะไป ปลูกได้นะครับ ปลูกได้ ส่วน วิธีการปลูกก็ไม่ต้อง ไม่ง่ายไม่ยากนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ขุดหลุมฝังดินเอาต้นลงไปก็ได้แล้ว บางคนก็ซื้อเมล็ดมาเพาะนะครับ ซื้อเมล็ดมาเพาะให้เยอะๆนะครับ ไม่ต้องราคาไม่แพงนะส่วนมาก เขาจะซื้อเมล็ดมาเพาะกันนะครับ มาเพาะกัน หลังจากที่กัญชาไอ้หลังจากที่กระท่อมนะครับ ได้ผ่อนคลาย ให้กับคนไทยได้ปลูกไว้กินหรือไว้ขายแล้วนี่ก็มีเป็นที่นิยมกันมากนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ ท่านใดที่ สนใจก็ ดำเนิน การปลูกไว้ได้เลยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับ และผมคิดว่าอีกไม่นานคงจะมีการปลดล็อกกัญชาด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชที่ ใช้สำหรับรักษาโรคเหมือนกันนะครับนะรักษาโรค นะครับ ฮะเอานะครับ อันนี้สำหรับพันธุ์ก้านแดงอันนี้นะครับ ก็ท่านจะดูนะครับ ก้านมันจะแดงนะครับสังเกตได้ดูนะครับ ก้านแดงนะครับ ก้านมันจะแดงนะครับ มันจะแดงหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับดูนะครับ เขาเรียกพันธุ์ก้านแดง นะครับ ทั้งใบนี่เวลาเป็นเส้นเป็นสายของมันนี่ มันก็จะแดงหมดเลยนะครับ ท่านสังเกตดูให้ดีนะครับ คล้ายๆกับ มันเป็นก้านยาวๆออกมานะครับ มันจะแดงหมดนะครับ จะแดงนะครับ นี่เขาเรียกว่าพันธุ์ก้านแดงนะครับ ส่วนพันธุ์ก้านเขียวนี่มันก็จะเขียวทั้งหมดนะครับ มันจะเขียวจะไม่มีสีแดงอะไรเลยนะครับ ส่วนพันธุ์หางแดงนี่ก็คือหมายความว่า ปลายหางปลายใบมันปลายโคนใบมันก็จะแดงนะครับ ก็เรียก หางแดงนะครับ หางแดง ดังนั้น เวลาใครปลูกแล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าพันธุ์ไหนนิยมนะครับ ดูด้วยนะครับว่าพันธุ์ไหนนิยม ส่วนของประเทศไทยก็มีที่นิยมอยู่ก็มีอยู่3สายพันธุ์นะครับ คือก้านแดงก้านเขียวแล้วก็หางทั้งแดงนะครับสามหางสามอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ท่านสามารถศึกษาได้ตาม Google YouTube Facebook นะครับ หรือตามพจนานุกรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เปิดมาดูนะครับ ศึกษารายละเอียด แล้วก็จากสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเขาได้ วิจัยกันนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับมันไม่ยากนะครับ เอาละครับสำหรับนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ